สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคนนะมาอีกแล้วทุกคนในวันนี้สรุปโค้งสุดท้ายไม่เข้าทุกคนต้องขออภัยด้วยทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะของเรามันก็เข้าติดกันมาหลายงวดแล้วนะแต่ก็สรุปแนวทางที่เป็นแนวทางเลขประจำวันก็เข้านะทุกคนนะแต่ตัวฟันไม่เข้านะไปเข้าตัวเด่น5ตัวไปเข้าตัวเด่น5ตัวถ้าใครเอาตัวเด่น5ตัวมาซื้อก็มีโชคลาภกันอยู่นะครับเนาะเพราะว่าตัวฟันเด่นก็คือ86แต่8668มันก็อั้นอีกแหละนะในงวดที่ผ่านมางวดนี้อาจารย์ก็จะพยายามนะอันนี้จะเป็นแนวทางชุดแรกชุดแรกนี้จะเป็นแนวทางเลขกำลังวันนะเลขกำลังวันนะงวดนี้เลขออกวันที่16นะเลขออกวันที่16 17นี้ใกล้จะมาแล้วนะครับทุกคนตรงกับวันศุกร์ไอ้วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์เนาะเลขจะมานะเพราะฉะนั้นเอาเลขกำลังวันอาทิตย์กับเลขวันจันทร์ มาหักลบเข้าสู่ดวง ก็จะได้เลขนะปีนี้เขาให้เลขออกวันไหนนะอย่างเช่นเลขออกตรงกับวันอาทิตย์ก็เอาเลขกำลังวันอาทิตย์กับเลขกำลังวันจันทร์มาหักลบใส่กัน นะมาหักลบใส่กันก็จะได้ตัวเลขอย่างที่อาจารย์ทำมาทุกงวดแต่ปีเมื่อกี้เขาให้เอาเลขกำลังวันแต่ละวันแต่ละวันมาหักใส่กันเลยแต่พอมาปีพศใหม่แล้วนะปีพศใหม่แล้วก็ลืมสวัสดีปีใหม่ทุกคนสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับนะก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงปีนี้ก็ขอให้ร่ำรวยใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินใครมีหนี้สินก็ให้หมดหนี้หมดสินไปเร็วๆให้มีเงินแสนให้มีเงินล้านให้ร่ำรวยที่สำคัญร่ำรวยไม่พอต้องสุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดปีครับนะมาเข้าสู่ตัวเลขกันเลยทุกคนนะตัวเลขกันเลย เดี๋ยวจะทำตารางก่อนนะหรือใครจะเอาตารางไปจับก็ได้เป็นเลขตารางประจำวันนะเอากำลังดวงวันอาทิตย์กับกำลังดวงของ วัน จันทร์มาใส่ดวงกันนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะเลขกำลังนะ เลขกำลังนะครับเลขกำลังในงวดนี้นะครับเนาะตัวเด่นนะตัวที่จะเด่นเลยนะครับเนาะปีนี้เนี่ยเลขกำลังจะเด่นก็คือจะเด่นอยู่ที่หลัก8นะครับทุกคนนะหลัก8นะครับเนาะ ปีนี้เลขจะเด่นอยู่ที่หลัก8นะครับมีหลัก8แล้วก็หลัก0นะครับมีหลัก8หลัก0แล้วก็ หลัก8หลัก0หลัก5เนี่ย คิดว่าน่าจะมาทั้งปีเลยนะ3ตัวนี้นะทุกคนก็พยายามจับเข้ามาเป็นตัวเด่นตัวเล่นไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูเลขกำลังวันกันเลขกำลังวันที่จะลงในตารางเอาไปหักลบใส่กันนะครับเอาไปหักลบใส่กันนะ เอาไปหักลบใส่กัน ทุกคนก็มันก็ต้องไปจับใส่กันนะครับว่า เลขไหนจะมาหรือเลขอะไรจะมายังไงเนี่ยครับนะทุกคนนะอันนี้จะเป็นเลขตามกำลังดวงนะครับเลขตามกำลังดวงของ งวดนี้นะครับเลขของตามกำลังดวงของงวดนี้ เลขตามกำลังดวงของงวดนี้แต่มันจะมีพอหักลบใส่กันแล้วเนี่ยเลขกำลังดวงเนี่ยมันจะมาอยู่ทั้งหมดมันจะมาอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับมันจะมาอยู่ทั้งหมด4ตัวเพราะแต่มันจะคาบเกี่ยวกันอย่างเงี้ย นี่มันจะมาอย่างนี้ นี่นะมันจะมาอย่างนี้เป็น มีเลข6มีเลข5มีเลข0มีเลข8มีเลข4มีเลข4เห็นไหมครับในกล้องครับ นี่ครับ นี่นะ อันนี้เป็นเลขตารางนะทุกคนก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาไป ถ้าเลขออกวันอาทิตย์หรือวันจันทร์น่ะทุกคนก็เอาตารางนี้ไปเข้าดวงเอาตารางนี้ไปเข้าแล้วก็เสี่ยงโชคซื้อดู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขกันเลยนะแต่งวดไหนทุกคนนะงวดไหนมันก็มีแต่ตัวอั้นเนี่ยสำคัญเนี่ยตัวอั้นเนี่ยแบบเยอะสนั่นหวั่นไหวเลยนะ ไม่รู้ว่าจะให้เราซื้อตัวไหนเนี่ย ไม่งั้นก็ไม่ต้องขายเลยมันมีแต่ตัวอั้นนะลงไปอ้าวเพราะฉะนั้นมาเอาตัวเลขเด่น ตัวเลขเด่นกำลังนะตัวเลขเด่นกำลังตัวเลขเด่นกำลังถ้าเด่นหลัก ถ้าในงวดนี้ เอามาเด่นแต่ละตัวก่อนนะจาก99ตัวดึงออกมาเด่นแต่ละหลักนะดึงออกมาเด่นแต่ละหลักถ้าเด่นหลักศูนย์ถ้าเด่นหลักศูนย์งวดนี้นะครับเด่นหลักศูนย์งวดนี้จะเป็น01นะ01กับ08นะครับ01กับ08ถ้าเด่นหลัก1ก็จะเป็น12 19นะครับ12กับ19ถ้าเด่นหลัก3ถ้าเด่นหลัก2ถ้าเด่นหลัก2ก็จะเป็น24นะครับ24แล้วก็29ถ้าเป็น หลัก3ก็จะเป็น34นะครับกับ34กับ39นะครับถ้าเด่นหลัก4ก็จะเป็นถ้าเด่นหลัก4ก็จะเป็น42แต่หลัก4เนี่ยจะมาเด่นมาก ในงวดนี้นะครับหลัก4ก็จะมี42 44แล้วก็46นะครับหลัก4นะหลัก5ก็จะเป็น50นะครับ50แล้วก็57นะครับหลัก0หลัก5นะหลัก6ก็จะเป็นหลัก6ก็จะเป็น64นะครับ 4 6 5นะครับ6 4 6 5นะถ้าเป็นหลัก7ก็จะเป็น หลัก7ก็จะเป็น74นะครับ74แล้วก็77นะครับถ้าหลัก4นะถ้าหลัก7นะถ้าเป็นหลัก8หลัก8ก็จะเป็น89นะครับ89แล้วก็89แล้วก็89เดี๋ยวจำนวนครับ ตามสูตรนะตามสูตรเนี่ยวันอาทิตย์89กับ87นะครับถ้าเป็นหลัก8นะถ้าเป็นหลัก9ก็จะเป็น ถ้าเป็นหลัก9ก็จะเป็น91กับ91กับ91กับ98ถ้าเป็นหลัก9นะ อันนี้คือตัวเด่นหลักนะครับตัวเด่นหลักนะ อันนี้แล้วแต่ว่าทุกคนจะไปจับเอาก็ได้แต่ถ้าเป็นตามกำลังวันที่เป็นตัวเลขกำลังวันของวันจันทร์ กับวันอาทิตย์มาหักลบค่าใส่กันเป็นเลขกำลังวันที่จะเอามาเป็นโชคในวันในงวดที่จะถึงนี้นะในงวดที่จะถึงนี้วันที่16นะ เพราะฉะนั้นมาดึงออกเป็น6ตัวเลข2ตัวตัวเด่นตัวที่1ก็คือนะครับเนาะ ทุกคนก็เอาไปเป็น แนวทางดู นะ ไม่มันก็จะมาประมาณนี้นะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง แต่ทำไมมันเด่น4จังเลยมีแต่เลข4หมดเลยนะทุกคนนะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น แต่มัน เดือนนี้มันเป็นเดือนเกิดอาจารย์แล้วนะทุกคนนะเดือนเกิดอาจารย์หรือว่าจะมาวันเกิดอาจารย์ปีที่แล้วมาวันเกิดอาจารย์นะอาจารย์เกิดเดือนนี้นะทุกคนนะอาจารย์เกิดวันที่19ทุกคนวันที่19จะมาเดือนเกิดอาจารย์ไหมอาจารย์เกิดวันที่19นะอายุปีนี้ก็จะเข้าปีอายุจะเข้าเท่าไหร่แล้วเนี่ย31เข้า31หรือ 32ฮะ
สาม สามสาม
32หรือ3 3อะไรเนี่ย
สามสาม
จำไม่ได้ นี่แหละทุกคน เอา32ไปด้วยนะคิดว่าอายุ32หรือเปล่า
จำไม่ได้
จำวันเกิดตัวเองไม่ได้จำวันเกิดได้อยู่ นี่แหละนะ นี่ทุกคน30ปีนี้ปี65เนาะ
อืม
32ทุกคน32นะเข้า32เลยจัดไป32 32เลยเหรอเนี่ยหน้าตายังแบบ ละอ่อนอยู่นะ หน้าตายังละอ่อน32แล้ว <laughs> นี่ทุกคนอ่ะนี่ มาเลยนี่ตัวเลข91 46 44 40 98แล้วก็32นี่ อันนี้นะตัวเห็นไหมครับ นะแคปหน้าจอไปเลย6ตัวนี้งวดที่แล้วก็เข้าใน6ตัวรางนี้นะ6ตัวนี้เลยนะงวดที่แล้ว8 6 6 8เข้าเต็มๆเลย
เหลือ1 นาที
นะ ต่อไป มาเป็นเลข3ตัว มาเป็นเลข3ตัว มาเป็นเลข3ตัว3ตัวก็จะมี3ตัวจัดไป4ชุดนะครับทุกคนเราไม่ต้องเด่นมากมาย4ชุดเลยเพราะว่า3ตัวของเรามันก็เข้าดีเหมือนกันนะ3ตัวของเรามันก็เข้าดี อีกตัวหนึ่ง เวลามาคำนวณปั๊บเนี่ยมันก็จะจับใส่ยากเหมือนกันนะทุกคนนะเวลาเรามาคำนวณปั๊บหรืออะไรต่างๆปั๊บเนี่ยมันก็จะคำนวณใส่ยากเหมือนกัน แต่วันมันออกวันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์วันจันทร์ทุกคนก็ต้องวันอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเป็น มีเป็นตัวนี้นะ มี7ยังจะติดอยู่ไหมปีที่แล้วมีแต่7เลยนะปีที่แล้วมีแต่เลข7เลยนะ ปีที่แล้วมีแต่เลข7เลยนะ ปีที่แล้วมีแต่เลข7ตัวนี้ต้องเป็น มาแล้วนี่ปึ๊บมาแล้ว เลข3ตัวเด่น4ตัวมี8 9 1 0 4 4 7 4 6 5 9 8ทุกคน598เด่นสุดๆมันเด่น4ตัวเลยทุกคนไม่รู้ว่าจะเอาเด่นตัวไหนเดี๋ยวไปฟันเม็ดเดียวต่างหากแต่ถ้าเด่นสุดๆก็คือเด่น4ตัวนี้ทุกคนเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะซื้อนิดซื้อหน่อยมันก็เป็นตัวเงินมากนะเลข3ตัวถ้ามันเข้าเนี่ยเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค4ตัวเลยเด่นสุดๆเลย ชุดนี้ นะ เพราะฉะนั้นเลข2ตัวล่ะเลข2ตัวเลข2ตัวถ้าเด่นสุดๆดึงออกมาก็มีอยู่ประมาณ6ตัวนั้นแต่ถ้าดึงออกมาให้เด่นอยู่ทั้งหมด3ดึงจากตัวนั้นมาก็คือจะเด่นอยู่ที่46นะ98นะครับทุกคนแล้วก็44มีอยู่3ตัวนี้คือตัวเด่นสุด46 46จะอั้นไหม รีบหาซื้อไว้ก่อนนะ46 98แล้วก็44ทุกคน นี่ตัวเด่นสุดนะ3ตัว เด่นสุดๆเลยทั้งหมดเลยเด่นสุดๆเลยเลข3ตัวนะเลข3ตัวเด่นสุดๆเลยก็จะเป็น ก็4ตัวน่ะซื้อไว้เลย4ตัวที่อาจารย์ลงไป3ตัวน่ะซื้อ4ตัวน่ะซื้อไว้เลย นะครับ ไม่ใช่สิตัวนี้สิ จัดไป นี่นะเปิดมาแล้ว7 4 6 9 8แล้วก็44 44ตัดเป็น42ด้วยนะตัดเป็น42ตัดเป็น42ด้วยนะอ่ะนี่ทุกคนเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคให้ดวงดีในงวดนี้รับทรัพย์รับเงินรับทองรวย